ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอีกกี่ครั้งก็แล้วแต่คุณจะผ่านวิกฤตไปได้ทุกครั้ง เพราะผมใช้ทักษะนี้แหละครับ จากปีที่แล้วนะฮะที่ผมสูญเสียธุรกิจเรือสปีดโบ๊ทไป 1 ธุรกิจเลยนะครับ ด้วยวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับผมใช้ทักษะนี้สร้างบริษัทใหม่เพิ่มอีก 3 บริษัท และรายได้ของผมก็มั่นคงแล้วก็เติบโตมากกว่า 1 ปีที่แล้วเยอะมากๆเลย 3 ทักษะสำคัญที่จะทำให้รายได้ของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดด ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะติดปัญหาที่ว่ารายได้ของเราลดลงนะครับ ธุรกิจของเราไม่โตนะฮะหรือพอร์ตการลงทุนของเรากำลังเจอวิกฤต เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 ทักษะที่คุณต้องมีเพื่อให้ธุรกิจของคุณ พอร์ตการลงทุนของคุณ รายได้จากการลงทุนของคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะฮะทักษะที่1นะครับที่คุณต้องมีและคุณต้อง master นะครับคือทักษะด้านการเงินนะครับ แน่นอนว่าวันนี้นะครับการสร้างรายได้คือการสร้างเงินถูกไหมครับ ถ้าคุณไม่มีความรู้ทางด้านการเงิน คุณก็จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้เยอะมากพอ เพราะฉะนั้นทักษะด้านการเงินที่คุณต้องรู้และเข้าใจพื้นฐานมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด 6 สิ่งที่คุณต้องรู้ 1 คือคำว่า cash นะครับ cash คือเงินนะฮะ วันนี้คุณทำงานคุณได้เงิน คุณขายของคุณได้เงินถูกไหมฮะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเป็นเงินที่จะมาทุกเดือนหรือมาตลอดไป เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีทักษะเบื้องต้นในการสร้างเงินก่อนนะครับ 2 คือ cash flow cash flow คือกระแสเงินสด เมื่อกี้ cash มันอาจจะมาจากการทำงานของเราถูกไหมครับ แต่กระแสเงินสดหรือ cash flow จะมาจากสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สิน เมื่อคุณลงทุนในทรัพย์สิน ลงทุนในธุรกิจ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แล้วได้กระแสเงินสดมาเป็นรายเดือน รายได้แบบนั้นจะเรียกว่าแบบ cash flow cash จะทำให้คุณร่ำรวย แต่ cash flow จะทำให้คุณมั่งคั่งคำศัพท์คำที่ 3 ที่คุณต้องเข้าใจคือคำว่า income หรือว่ารายได้ ซึ่งรายได้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกคือ earn income รายได้จากงาน แบบที่ 2 คือรายได้จากการซื้อขายทรัพย์สิน หรือเรียกว่า portfolio income ซื้อขายหุ้น ซื้อขายอสังหา ซื้อขายคริปโต ซื้อขายทอง อย่างเงี้ยได้กำไรส่วนต่างนี่คือ portfolio ส่วนรายได้ประเภทที่ 3 รายได้แบบ passive income คือรายได้จากทรัพย์สินนะฮะ คุณลงทุนในหุ้น คุณลงทุนในธุรกิจ คุณลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แล้วได้ผลตอบแทนมาเป็น cash flow นี่คือ passive income คำที่ 4 ที่คุณต้องเข้าใจนะฮะก็คือคำว่า expense หรือว่ารายจ่ายนะครับ ซึ่งรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นภาษีนะฮะค่ารถค่าบ้านค่าบัตรเครดิต สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องรู้ว่ารายจ่ายไหนเป็นรายจ่ายที่ทำให้เราจนลง รายจ่ายไหนที่จะทำให้เรามั่งคั่ง ซึ่งรายจ่ายแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทแรกคือรายจ่ายคงที่นะฮะ รายจ่ายคงที่คือค่ารถค่าบ้านค่าบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่คุณจ่ายทุกเดือน 2. รายจ่ายผันแปรนะฮะเป็นรายจ่ายที่คุณนานๆจ่ายที เช่นคุณไปเที่ยวนะฮะหรือคุณไป กินดีๆโอมากาเสะหรือว่าใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นนะครับเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้จ่ายทุกเดือน รายจ่ายแบบที่ 3 คือรายจ่ายเพื่อการออมและการลงทุน ซึ่งเป็นรายจ่ายประเภทเดียวเลยครับที่จะทำให้คุณร่ำรวยและก็มั่งคั่งได้นะครับคำที่ 5 ที่คุณต้องเข้าใจคือคำว่า assets นะครับหรือคำว่าทรัพย์สินนะฮะทรัพย์สินคือสิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้คุณมั่งคั่ง และสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณหยุดได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าวันนี้นะครับคุณจะสร้างทรัพย์สินยังไง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะฮะอสังหาริมทรัพย์หรือ paper asset หุ้น หรือว่าทองคำหรือทรัพย์สินต่างๆ ที่คุณมีความรู้และความเชี่ยวชาญในการสร้างมันนะครับและคำสุดท้ายก็คือคำที่6นะครับก็คือหนี้สินหนี้เนี่ยมี 2 ประเภทหนี้แรกก็คือหนี้บริโภคนะครับเป็นหนี้ที่ทำให้เราจนลงนะครับเป็นหนี้ที่เราเอาไปซื้อรถนะฮะหนี้ที่เราไปซื้อมือถือใหม่หนี้ที่เราไปซื้ออุปกรณ์ gadget ต่างๆ และหนี้อีกหนึ่งประเภทที่จะทำให้คุณรวยขึ้นก็คือหนี้ที่เอาไปสร้างทรัพย์สินนะครับเหมือนวันนี้นะครับคุณมีหนี้นะครับแต่หนี้ก้อนนี้ของคุณนะครับไปซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่า แล้วกระแสเงินสดเป็นบวกนะครับก็ flow กลับไปที่รายได้ของคุณหนี้แบบนี้เป็นหนี้ที่เราควรสะสมไว้หนี้แบบนี้มันเป็นหนี้ที่สร้างทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทักษะแรกนะครับถ้าวันนี้คุณอยากมีธุรกิจที่เติบโตแบบก้าวกระโดดคุณต้องมีทักษะนี้ ทักษะที่ 2 ที่คุณต้องมีก็คือทักษะการสื่อสาร ทักษะการสื่อสารในที่นี้ผมหมายถึงทักษะการขายนะฮะที่คุณจะเอาสินค้าไปขาย หรือคุณจะเอาไอเดียของคุณไปขายได้หมดนะฮะ2คือการทำ marketing คือทำยังไงนะฮะให้สินค้าถูกขายนะครับเป็นการทำ marketing ที่ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำนั่นเองนะครับและการขายที่มันเป็นเลเวลสูงสุดก็คือเรื่องของ branding branding เนี่ยนะครับคือเลเวลสูงสุดและของการขายทำยังไงให้คนเนี่ยยกมืออยากซื้อกับคุณทั้งที่คุณยังไม่มีสินค้าหรือบริการนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณต้องเริ่มจากการขายของให้เป็นนะฮะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำให้ได้และเลเวลสูงสุดคือคุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่า branding ที่ทำให้คนยกมืออยากซื้ออยากใช้บริการของคุณทั้งที่คุณยังไม่มี Product หรือว่าสินค้าและบริการนั้นขายเลย ทักษะที่ 3 คือทักษะความเป็นผู้นำหรือว่า leadership นะฮะซึ่ง leadership เนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากที่จะทำให้คุณนะครับประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนและระยะยาวนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับโอกาสมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่สิ่งที่มันน้อยมากๆเลยคือโฟกัสครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทักษะความเป็นผู้นำมันคือการที่เราโฟกัสนะฮะกับงบการเงินของตัวเองโฟกัสกับเป้าหมายทางการเงินของตัวเองโฟกัสกับเป้าหมายชีวิตของตัวเองนะครับแล้วเราจะไม่ลังเลไป ทำอะไรที่มันไม่ตรงกับเป้าหมายของเรานะครับ ความเป็นผู้นำในที่นี้นะฮะเอามาจริง ๆ แล้วความเป็นผู้นำมีเยอะมากเนาะแต่ถ้าจะให้ตรงจุดนะครับ คือเราต้องรับผิดชอบต่อเป้าหมายของเราเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายด้านการเงินเป้าหมายด้านการงานหรือเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งคุณมีความรับผิดชอบมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นนะฮะเหมือนที่ Uncle Ben ของ Peter Parker เนี่ยบอกว่า พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง และ 3 ทักษะที่จะทำให้รายได้ของคุณนะฮะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ทักษะที่ 1 คือทักษะด้านการเงินนะฮะคุณต้องบริหารจัดการการเงินให้ได้ ดูงบการเงินให้เป็นเข้าใจคำศัพท์ทางด้านการเงิน และเข้าใจความหมายของแต่ละคำอย่างลึกซึ้ง2นะครับคุณต้องมีทักษะการสื่อสารนะครับ คุณต้องขายเป็น คุณต้องทำ marketing ได้ และคุณต้องทำ branding ให้เจ๋งนะครับ และทักษะที่ 3 คือทักษะด้านความเป็นผู้นำคุณต้องมีความรับผิดชอบต่อเป้าหมายของคุณต่อองค์กรนะครับ แล้วก็ต่อผู้อื่น ถ้าวันนี้คุณมีทั้ง 3 ทักษะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอีกกี่ครั้งก็แล้วแต่คุณจะผ่านวิกฤตไปได้ทุกครั้ง เพราะผมใช้ทักษะนี้แหละครับ จากปีที่แล้วนะฮะที่ผมสูญเสียธุรกิจเรือสปีดโบ๊ทไป 1 ธุรกิจเลยนะครับ ด้วยวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับผมใช้ทักษะนี้สร้างบริษัทใหม่เพิ่มอีก 3 บริษัท และรายได้ของผมก็มั่นคงแล้วก็เติบโตมากกว่า 1 ปีที่แล้วเยอะมากๆเลย